นิทานธรรมชาดก ภาษาอีสาน โดยพระครูสุวรรณธรรมรักษ์ ปทกุศลมาณวชาดก ว่าด้วยภัยที่เกิดแด่ที่พึ่งอาศัย เสนอตอน ตายเพราะความโลภ เอาละ ความโลภเข้าครอบงำลูกสะใภ้ของแม่ย่าแล้ว ลูกสะใภ้ใจบาป ฟ้าวลาแม่ย่า ฟ้าวแล่นไปหาสามีเลย อ้ายอ้าย แม่เฮากลับมาแล้ว ผู้เป็นสามีก็ดีใจบ่น้อย ฮะ อีหลีหวะ ผู้เป็นสามีบ่คิดหยังหลาย ลาวเป็นคนโง่ มีความรักแบบรักจนหลง รักเมียจนลืมแม่ ฟังความเมียอย่างเดียว พยายามซอยเมียนั่นฆ่าแม่ เอาละบัดทีนี้มาเว้าถึงผู้เป็นลูกสะใภ้ เพิ่นได้กล่าวกับสามีเพิ่นว่า อ้าย แม่เฮากลับมาเที่ยวนี้นะ เสื้อผ้ากะบักงาม ผ้าอย่างดีสีบักงามเลย แล้วก็ลาวห่อสมบัติมา แก้วแหวนเงินทองเต็มเลย อยากได้ อยากได้ อ้าย ขอถามอีกจักเทื่อเถาะ ยังฮักน้องบ่ ผู้สามีก็ตอบว่า โอ้ย ก็ฮักละเนาะ ฮักกว่าเก่าพุ้นนะ ฮักกว่าแม่ของอ้ายอีกพุ้นตั๊ว อ้ายตามใจเจ้าตลอดมาตั๊ว ผู้เป็นภรรยาก็เลยถามว่า อ้าย อยากเห็นน้องสะดวกสบายบ่ อยากเห็นน้องน่ะ มีเงินมีทองบ่ ใส่สร้อยงามๆ แต่งโตงามๆ นี่ อยากเห็นบ่ ผู้เป็นสามีก็ว่า โอ้ ก็อยากเห็นล่ะเนาะ คือสิจบหลายงามหลาย ความปรารถนาก็อยากให้เจ้าสบายที่สุดนั่นแหล้ว ผู้เป็นภรรยาก็เลยบอกว่า เอาจั่งซี้อ้าย น้องถามแม่เบิ่งแล้ว แม่เพิ่นบอกว่า คันผู้ใดน่ะ อยากได้เสื้อผ้าสวยๆ งามๆ แบบนั้น อยากได้ทรัพย์สินเงินทองแบบนั้น จะต้องถูกนำไปเผาบนเชิงตะกอนอยู่ในผีป่าช้านั่น แล้วสิได้สมบัติเหล่านั้น แม่ยังบอกว่าน้องนี่มีกำลังวังชาหลายอยู่ คงจะหอบสิ่งของเหล่านั้นมาได้หลาย น้องสิไปนะ อ้าย เอาน้องไปเผาแหน่อ้าย ด้วยความโง่ของสามีนั่นละ บ่คิดหยังหลาย คิดแต่สิรวยคือกัน มีความโลภบ่แพ้ผู้เป็นเมีย อ่ะ ได้เลย ไป เฮามาไปกัน ก่อนอื่นนะ พวกเฮาไปหาฟืนซะก่อน มาก่อกองฟอนกองเชิงตะกอนซะก่อน เรียบร้อยแล้ว เฮาก็กลับมาบ้าน ดึกดึกดื่นดื่น คือตอนที่เฮาเอาแม่ไปเผา เฮาจั่งพากันไป เที่ยวนี้อย่าลืมเด้ อย่าลืมเอาไฟไปนำเด้ สองสามีภรรยา ตกลงตามนั่นพากันไปผีป่าช้าไปหาฟืนก่อกองฟ้อนเรียบร้อยแล้ว กลับมารออยู่ที่บ้าน รอจนดึกจนดื่น เมื่อได้เวลาสมควรแล้ว สองผัวเมียก็เดินทางไปสู่ป่าช้าอีกครั้งหนึ่ง เอาเท่าเท่าเท่าคอยจะขึ้นนอนแล้วได้ว่าที่นี่ โอ้ยคือเป็นตะตกแต่ละเท่า ผู้เป็นสามีก็ว่าเดี๋ยวค่อยหาไม้มาเต็งให้ ผู้เป็นสามีก็เอาไม้มาคมเหงเต็งใส่รถแล้ว เป็นยังไงเท่าอดทนได้บ่ ได้เพื่อความรวย ผู้เป็นสามีสุมไฟเข้าไป ควันขึ้นไฟขึ้น ผู้เป็นภรรยาไอแอกแอกแล้วสำลักควัน เท้าเท้าเท้าก็เป็นจังซี่เท้าฮะก็เป็นจังซี่มันสิบ่ตายตีโอ้ยฮ้อนฮ้อน ผู้เป็นสามีบอกว่าอดเอาเท้าอดเอาเท้าคือสิบ่ถึงตายตีบ่ธรรมดาไฟมันก็ฮ้อนหั่นละอดเอาคิดฮอดความรวยไว้แก้วแหวนเงินทองท่องไว้ท่องไว้ เอาละไฟมันก็บ่ปราณีไผแล้วไหม้เบิดสุอย่างนั่นแล้ว ฝ่ายผู้เป็นสามีกลับไปรออยู่ที่บ้าน ตื่นมื้อเช้ามา ผู้เป็นสามี ล้างหน้าสีแขวแปรงฟันแล้วมานั่งรอผู้เป็นภรรยา นั่งไปนำ คืดไปนำ โอ้ก็สวยพ่อใดแล้ว เท่าอันนี้ไปเฮ็ดหยังอยู่น้อคือนานมาแท้น้อ หรือว่าเราไปหอบเอาแก้วแหวนเงินทองมาหลายบ่ หนักบ่เที่ยวปลงเที่ยวหาบบ่ โอ้จะไม่จะเอามาหลายคักเนาะรวยแท้ๆบาดตานี้สิได้เห็นเมียสวยๆงามๆจากเธอแน่ เมื่อใดเธอพ่อฉันจะรออยู่ตรงนี้ ฟ้าวมาแน่เฒ่าฟ้าวมาแน่อยากเห็นทรัพย์สมบัติแล้วอยากเห็นเจ้าแล้ว คิดไปคิดมาเวลามันก็ล่วงเลยไป จนสายแหละ ผู้เป็นสามีนี่อดบ่รนทนบ่ไหวแหละเข้าไปถามแม่เบิ่งกันดู แม่ครับแม่ คือสวยแล้วแม่เมียผมคือไปโดนแท้คือนั่นมาแท้ ผู้เป็นแม่ได้โอกาสเลยดุว่าให้ลูกเลยว่า เฮ้ยลูกชั่วของแม่ ไอ้เลวในหนังสือว่าไอ้เลว อัน ผู้ใดว่าคนตายแล้วสิคืนมาได้ไฟสุมไหม้หมดแล้วจ้างมันก็บ่ได้คืนมามันสิได้อีหยังคืนมา เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะนะแม่ก็เว้าไปสันละบ่คิดว่าพวกเจ้าสิพากันเฮ็ดอีหลีฮะ แล้วยายเฒ่าผู้เป็นมารดานี้ก็กล่าวคาถาให้ลูกชายฟังว่า เฮาได้นำผู้หญิงที่เฮาถูกใจ เอามาประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ เอาจันทน์เหลืองมาทาโตให้หอม เพื่อนำเขามาเป็นลูกสะใภ้ และเพื่อให้ลูกชายนั้นได้อยู่ดีกินดี ได้สบายขึ้น เฮาก็หวังว่าลูกสะใภ้ผู้นั้นจะเป็นที่เพิ่งในเวลาที่เฮาแก่เฒ่า แต่ว่าภัยมันเกิดแต่ที่พึ่งอาศัยแล้ว เอาละ เหตุการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นจั่งใดนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป